สวัสดีค่ะ Good morning. Function of pronoun หน้าที่ของสรรพนามตอนที่สองสรรพนามนอกจากทำหน้าที่เหมือนคำนามแล้วนะคะคือเป็นประธานได้ เป็นกรรมของกริยาได้ ยังสามารถเป็นกรรมของบุพบทได้ด้วยนะคะ เป็นกรรมของ preposition ได้ด้วย เช่น You can do by yourself คุณสามารถทำได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะบุพสรรพนาม preposition สรรพนาม pronoun นะคะ pronoun yourself นะคะเป็นกรรมของบุพบท by ได้นะคะ เป็นกรรมของของ preposition by ได้นะคะ This flower is for you ดอกไม้นี้เพื่อคุณนะคะ คุณก็เป็น you you นะคะ เป็น pronoun นะคะ สรรพนาม ก็เป็นกรรมของ preposition for ได้นะคะ เป็นกรรมของบุพบท for ได้ หัวข้อที่สี่ สามารถขยายนามได้นะคะ เช่น She lives in that house นะคะ This book is mine หนังสือเล่มนี้เป็นของฉัน เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะ หัวข้อที่ห้า เป็นคำขยายคำแจกแจงได้นะคะ เช่น Each man received a reward คนแต่ละคนได้รับรางวัล หัวข้อที่หก ขยายคำถามได้นะคะ เช่น Who is this book หนังสือเล่มนี้เป็นของใคร หัวข้อที่เจ็ด เป็น adjective ได้นะคะ เมื่ออยู่หน้าคำนามโดยตรงนะคะ เช่น This book is green หนังสือเล่มนี้เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็น function of pronoun หน้าที่ของสรรพนามตอนที่สองนะคะ หัวข้อที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็มีการใช้ประมาณนี้นะคะ ก็สุขภาพดีมีทรัพย์ไม่เจ็บไข้นะคะ Good luck and good health to be rich สวัสดีค่ะ Good morning.